สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะแอดมินก็จะนำองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะมาให้ชมค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็นท้าวเวสสุวรรณรุ่นหล่อดินไทยเนื้อทองเหลืองค่ะ เป็นรุ่นแรกนะคะ ก็จะมีคราบดินไทยแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นคราบดินไทยนะคะ รุ่นนี้สร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้ก็จะสร้างจำนวน หนึ่งพัน องค์เท่านั้นค่ะ นี่นะคะ ก็นานๆทีจะได้มานะคะ ชุดนี้นะคะแอดมินได้มาหลายองค์ค่ะ ก็ปิดจากคนเก่าคนแก่มานะคะ องค์เมื่อกี้เป็นองค์เดียวที่ไม่มีจานนะคะ จริงๆแล้วชุดเนี้ยแอดมินได้มาเนี่ยจานใต้ฐานทุกองค์นะคะ นี่ค่ะ เป็นรอยจานของหลวงพ่อตี๋นะคะ ถ้าเป็นเนื้อนี้นะคะ จะตอกโค้ดว่าวัดหูช้างค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแอดมินหยิบองค์ที่ ตอกโค้ดชัดๆให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเนื้อนี้นะคะ จะค่อนข้างแข็งโค้ดก็จะไม่ค่อยชัดนะคะ แต่ก็ยังเห็นนะคะว่าเป็นโค้ดวัดหูช้าง ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีสองเนื้อค่ะ เป็นเนื้อนวะเปียกทองนะคะ สวยมากๆ อันนั้นก็จะตอกโค้ดว่าวหชค่ะ แต่ถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้จะตอบว่าโค้ดวัดหูช้างนะคะ สร้างปีห้าหนึ่งค่ะ นี่นะคะ บางองค์ก็จะไม่มีรอยจานนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นรอยจานของหลวงพ่อตี๋นะคะ รับประกันแท้ทุกองค์ค่ะ ก็ได้มานะคะ ตอนนี้ เป็นท้าวเวสสุวรรณรุ่นหล่อดินไทยค่ะ สวยงามแล้วก็เข้มขลังมากๆนะคะ หล่อแบบโบราณค่ะ รุ่นแรกนะคะ ปีห้าหนึ่ง ท่านใดที่สนใจเช่าบูชานะคะ หรือสนใจเช่าบูชารุ่นนี้สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง นะคะ ร้านเจ๊โมบางกรวยค่ะ ก็เบอร์นี้นะคะ สามารถทั้งโทรแล้วก็แอดไลน์ได้เลย หรือจะชมเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ทางเพจ Facebook เครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็จะเป็นเพจของเจ๊โมบางกรวยเช่นเดียวกันนะคะ นี่นะคะ ท่านใดที่สะดวกมาที่ร้านก็มาได้นะคะ ที่ซอยวัดศรีประวัติส่วนใหญ่แล้ว หลายๆท่านจะเข้าใจว่าร้านตั้งอยู่ในวัดหูช้างนะคะ ไม่ใช่นะคะ ที่ร้านนะคะจะอยู่ในซอยวัดศรีประวัติ ก็คือเราเปิดที่บ้าน แล้วก็จะเน้นขายออนไลน์นะคะ ก็คือจะเปิดให้เช่าบูชาทางออนไลน์อะค่ะ แต่ถ้าท่านใดจะมาที่ร้านก็ได้นะคะ มาที่บ้านก็ได้ เรามีตู้อยู่หน้าบ้านค่ะ สามารถโทรเข้ามาก่อนได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง ค่ะ โทรเข้ามาก่อนนะคะ เพราะว่าเราเปิดที่บ้านก็คือไม่ได้เปิดหน้าร้านตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าลูกค้าจะเข้ามาก็สามารถโทรเข้ามาได้ค่ะ นี่นะคะ โทรสอบถามเส้นทางกันได้เลย หรือเปิด Google Map ก็ได้ค่ะ เปิดเข้าไปที่ร้านเจ๊โมบางกรวยค่ะ แล้วก็เซิร์ชเข้ามาได้เลย นี่นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นหล่อดินไทยนะคะ เนื้อทองเหลืองรุ่นแรก สร้างปี ห้าหนึ่ง จำนวน หนึ่งพัน องค์นะคะ วันนี้ได้มาแล้ว พี่ๆท่านใดที่รอรุ่นนี้อยู่ค่ะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ สวยทุกองค์ค่ะ สวยคมชัดไม่ผ่านการใช้นะคะ สวยสมบูรณ์มากๆค่ะ คลิปนี้นะคะ แอดมินก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ